สวัสดีครับ สวัสดีช่อง YouTube ต่อยหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม มื้อนี้ซ้อรับเชิญซ้อนะครับซ้อมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราสิไปถ่ายอยู่พุ่นนะครับผม อันนี้แม่ดาวค่ะ โอ้ มื้อนี้มาในชุดงามคักพี่น้อง สวยมาก <laughs> งชุดสีส้มนะครับ เหลี่ยมยุบยับยุบยับเลยนะครับผม ชุดใหม่อีกแล้ว ชุดใหม่อีกแล้ว ชุดใหม่อีกแล้ว
เสียงอย่าง ซื้อเอ็มร้อยไปหาเนี่ยโอ้บ่แม่นสปอนเซอร์ไหม บ่เห็นมันมันเห็นแต่เหลี่ยมๆปักเลยเป็นบ่มันบ่เห็นอีหยังเลยบ่
เห็นแต่เหลี่ยมเหลี่ยม
อย่าเห็นเด้ออย่าเบิ่งเด้อ
<laughs> งามแฮงพี่น้อง
สวดๆนะคะ
จากไส
ขอบคุณค่ะ
อ๋
ประกาศขายของ
ขอบคุณรางวัล
อ
ซื้อ
น้ำใจที่มอบให้ขอบคุณรอยยิ้มขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะน้องตายสุวนันท์ค่ะรายงานตัวกับพี่กับน้องพี่น้อง
ซื้อไว้ พอดีกับจอย
รวมรวมสองเพลง
อำเภอนาทอง พี่น้องจังหวัดขอนแก่นพี่น้องจากทุกๆสถานที่รวมไปถึงพี่น้องที่กำลังรับชมทางไลฟ์สดนำนะคะน้องตายสุวนันท์ค่ะเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องทางอำเภอแก่งคอจังหวัดชัยภูมิมื้อนี้มาฝากสีฝากเสียง
รวมสองเพลงแล้วแยกเพลงหนึ่ง
อาจสิร้องสิรำบ่ทันได้เก่งจังใดฝากพี่น้องซอยเป็นแรงเชียร์แรงใจ
อ่ามื้อนี้ได้ร้องเพลงที่ อันนั้นนะพี่น้อง เบนั่นวอนปู่ซัมซุง
ฝากคอยสนับสนุน ฝากไว้เป็นลูกเป็นหลานพี่น้องนำอีกจักคนแน่เด้อค่ะ
สำหรับความยิ่งใหญ่บนเวทีหมอลำใจร้อยครับพี่น้องชาววัฒนธรรมจากหลายเรือไฟยกถ่ายทอดมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆโดยศิลปินนางเอกสาวเดินตามฝันน้องต่ายสุวนันท์ครับมอบความสุขให้พี่น้องสำหรับค่ำคืนของวันนี้ครับน้องต่ายสุวนันท์ปริญญาตรีมหาวิทยาลัยมหาสารคามวิทยาลัยดุริยางคศิลป์เอกหมอลำพี่น้องครับน้องต่ายจบปริญญาตรีเอกหมอลำกับการก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินนางเอกบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยครับหัวหน้าบอยเป็นผู้ปั้นให้พี่น้องเข้าเป็นผู้สนับสนุนเนาะนะครับเจ้าของซิงเกิลงานเพลงบุญเดือนสามถามข่าวใจครับมือนี้กับล่ำคำพี่น้องจนตลอดสอดแก่งคือเก้าพี่น้องครับไปอีหล่าไปแต่งตัวงามๆมาล่ำสู่พี่น้องเฮาฟัง
สั่น
ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
พี่น้องครับมือนี้เว้าหน่อยๆเตยหลายๆภาพพี่น้องมวลเนาะนะครับแต่ว่าหน้าคุณพี่น้องคณะเจ้าภาพให้ความรักความเมตตานะครับให้โอกาสกับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยได้มีโอกาสร่วมบุญความกุศลพี่น้องครับพี่น้องแฟนๆท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ พระธาตุขามแก่น เสียงแคนดอกคูณศูนย์รวมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรเนตรสุเทพเหรียญทองมวยโอลิมปิก นี่คือคำขวัญของจังหวัดขอนแก่น ถิ่นกำเนิดของศิลปินหมอลำเมืองหมอแคนที่แฟนๆรู้จักกับการสืบสานสืบทอดศิลปวัฒนธรรม จนมีพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับ ให้ความรักความเมตตาทั่วทั้งประเทศ บัดนี้จะนำพาพี่น้องแฟนๆมาพบกับสองศิลปินหัวหน้า ผู้นำทีมงาน เริ่มต้นกันที่ศิลปินหมอลำเมืองขอนแก่น น้องแอนอรดี พร้อมกับศิลปินพระเอกหมอลำใจเกินร้อยครับหัวหน้าบอยศิริชัยมอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆครับพี่น้องเอามีความสุขหลายๆครับ
เพลงใหม่เลยนะครับพี่น้อง เพลงใหม่เลยนะครับผม
แอนอรดี นามนี้โลกเมืองขอนแก่นผู้สาวจากเมืองหมอแคนดินแดนพระเจ้าใหญ่สำสูง เดินตามความฝันจากบ้านวันนั้น ด้วยใจหมายมุ่ง ขอพรผู้ใหญ่สำสูงโปรดเมตตา อีหลา แน่เด้อ
ชุดงามครับพี่น้อง สวยมากนะครับ เดี๋ยวพาจะพาไปดูหน้าเวทีนะครับ ว่าคนเยอะหรือเปล่านะครับผม
ไม่มีวันนั้นก็คงัไม่ถึงวันนี้
นี่นะคร บคนมาให้กำลังใจหลายนะครับ
ยังจำได้ดีเส้นทางของสาวหมอลำหลายเวทีที่ให้องัอาจชี้นำ
วันนี้อยู่ขอนแก่นนะครับ เพลงใหม่ของโซนะคร บ คนมาให้กำลังใจหลายนะครับ
ผู้มีพระคุณทุกท่านหนูยังจดจำแฟนเพลงประจำสนับสนุนหนูไม่เคยลืมหนูจะไม่ลืมไม่ลืมแฟนแฟน เสียงลำใส่แคนอ่อนๆเอาเสียงลำมาอ่อนๆขอพรก่อนข้าเจ้าใหญ่ไปรับทางใดแฟนลำทรงอยู่พนมไว้ให้อยู่นำอยู่ในวงการขอให้ดังๆแฟนผู้ทำงานช่วยชุบชีวีแอนอรดีไม่ลืมพระคุณขอแฟนการุณอย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อ
เรียบร้อยนะครับ